ทดสอบทดสอบ มา <coughs> สวัสดีครับ สวัสดีนะครับนักเรียน เดี๋ยวครูจะมา บอกแนวข้อสอบเนาะที่ใช้สอบ กลางภาคในเทอมนี้นะครับ ว่าวิชาดาราศาสตร์ ออกหัวข้ออะไร เนื้อ เขาเรียกว่าอะไรเนื้อเรื่องที่จะออกประมาณไหนนะครับ ที่จะออกสอบนะครับนักเรียน เดี๋ยวครูจะมาบอกแนวข้อสอบเนาะ แป๊บนึงนะ ข้อสอบมันก็จะมีลักษณะคล้ายๆกับแบบทดสอบที่ครูให้นักเรียนทำ แบบออนไลน์ไปเนาะที่ครูมอบหมายลิงก์ Google Form ให้นักเรียนลองไปหัดทำนั่นแหละครับ ก็จะออกประมาณนั้นคล้ายๆกับตรงนั้นนะครับ มาดูหัวข้อเนื้อหาอันแรกนะครับ ที่จะออกสอบก็คือ เริ่มตั้งแต่หน้าแรกๆเลยที่เราเรียนนะครับ เล่มที่เป็นรูปก้นหอยอะ เนาะทรัพยากรธรณีในชีวิตประจำวันหัวข้อนี้ออกอยู่3ข้อนะครับ ทรัพยากรธรณีในชีวิตประจำวันก็ไปดูที่ทรัพยากรธรณีก่อน ทรัพยากรทางธรณีมันก็เกิด ความหมายของมันนะก็เกิดจาก กระบวนการทางธรณี ถึงเรียกว่าทรัพยากรทางธรณีได้ ประกอบไปด้วยอะไรบ้างครับ ทรัพยากรทางธรณีในชีวิตประจำวัน ถ้าเราจำได้เนาะที่เราเรียนออนไลน์คาบแรกที่ครูให้ไปหาข้างหลังกระป๋องแป้งเนาะมันมีส่วนประกอบอะไรนะครับ ก็สรุปได้ว่าทรัพยากรทางธรณีก็จะมีแร่ มีดิน มีปิโตรเลียม นะครับ นี่ก็คือทรัพยากรตัวอย่างทรัพยากรทางธรณีในชีวิตประจำวันของเราเนาะหัวข้อต่อไปหัวข้อสมบัติทางกายภาพบางประการของแร่ที่ครูเอาแร่อะไรไม่รู้หยิบ มาให้นักเรียน ดูในห้องและให้นักเรียนตรวจสอบ สมบัติทางกายภาพของมัน เพื่อให้หาว่าแร่ตัวนั้นคืออะไรใช่ไหมที่นักเรียนทำแล้วได้คำตอบมาก็คือแร่ตัวนั้นคือแคลไซต์นะครับหัวข้อแรกหัวข้อ สมบัติทางกายภาพประการบางประการของแร่เนาะในเรื่องของความหมายแร่สีและความโปร่งแสงออกอยู่5ข้อนะครับอันแรกไปดูความหมายของมันก่อนความหมายของแร่นะครับ แร่ แป๊บนึงนะ ความหมายของมันแร่ก็ เป็น ของแข็ง ส่วนใหญ่แล้วเราจะพบแร่เป็นของแข็ง อยู่ในรูป อยู่ในรูปธาตุและ สารอนินทรีย์ ไม่ใช่สารอินทรีย์นะจำไว้ดีนะครับ พบอยู่ในรูปของธาตุและสารอนินทรีย์ อันต่อไป ประเด็นต่อไป เป็นสีแดงเนาะ คำว่าสี ประเด็นที่สำคัญก็คือถ้าเราอยากรู้ว่ามัน เป็นแร่ชนิดไหน สังเกตแค่สีไม่พอบางทีมันอาจจะมีแร่อื่นเจือปนด้วยเนาะ การตรวจสอบคุณสมบัติในเรื่องของสีนะครับส่วนใหญ่เขาจะสนใจที่สีผง เพราะว่าแร่ชนิดเดียวกันจะต้องมีสีผง สีเดียวกันเสมอ ประเด็นที่2ประเด็นเกี่ยวกับแร่ก็คือแร่ ชนิด เดียวกัน สีอาจแตกต่างกันได้ แร่ชนิดเดียวกันสีอาจจะแตกต่างกันได้กันก็ได้อย่างเช่นทองคำใช่ไหม ปกติทองคำก็ออกสีเหลืองๆบางทีเราไปเจอทองคำบางทีมันจะออกสีดำๆสีอะไรก็ได้นะครับมันขึ้นอยู่กับธาตุที่มาเจือปนของมันเนาะแต่ ข้อแม้เลยก็คือทองคำ เวลาเอามาขูดให้เป็นผงแล้ว ยังไงยังไงสีผงจะต้องเป็นสีทองเสมอ นะครับแร่ชนิดเดียวกันอาจมีสีต่างกันได้แต่สีผง ต้องสีเดียวกัน โอเคเนาะในเรื่องของสีนะครับ ความโปร่งแสง หัวข้อต่อไปความโปร่งแสง ความโปร่งแสงก็มีอยู่3แบบนะครับอันแรกโปร่งใส อันที่2คำว่าโปร่งแสง อันที่3ทึบแสงครับ อันแรกคำว่าโปร่งแสงคือแสงสามารถทะลุผ่านมาได้ อันที่2โปร่งแสงแสงก็ทะลุผ่านได้ อันที่3ทึบแสง แสงไม่สามารถทะลุผ่านได้ นะครับ ประเด็นต่อไป ของโปร่งแสงกับโปร่งใสที่แตกต่างก็คือโปร่งใสสามารถมองเห็นวัตถุข้างหลัง หรือว่ามองเห็นตัวหนังสือ ข้างหลังได้ตามกิจกรรมที่เขาเอาไปวางทับตัวหนังสือเนาะ มองเห็นวัตถุด้านหลัง อย่างเช่นกระจกใสๆเนี่ยแสงทะลุได้นะ เอาไปวางทาบ บนตัวหนังสือก็มองเห็นตัวหนังสือนะ อันต่อไป โปร่งแสง ไม่ สามารถมองเห็นวัตถุด้านหลัง นี่คือ คุณสมบัติบางประการของแร่เนาะมีเรื่องของสีและก็ความโปร่งแสงนะครับ หัวข้อต่อไปหัวข้อสมบัติบางประการอีกเป็นเรื่องของความวาวสีผงครูพูดไปละข้างบนเนาะ ไม่พูดซ้ำละสีผงความวาวแล้วก็ความแข็ง นะครับ อันแรกความวาว ความวาวก็ไปดูการสะท้อนแสง ความวาวคือการสะท้อนแสง มันมีวาวแบบไหนบ้างวาวแบบโลหะวาวแบบอโลหะวาวแบบมุกใช่ไหม วาวแบบมุกวาวแบบ อะไรพวกนั้นน่ะลองไปดูดูนะ ว่ามีความวาวอะไรบ้างเนาะ อันต่อไปความแข็งอันนี้แหละออกข้อสอบเยอะ ความแข็ง เราจะเรียงลำดับความแข็งตามมาตรา ที่ชื่อว่ามาตราโม ก็เรียงลำดับ1 2 3 4 5นั่นแหละถ้าเลขมาก แปลว่าแข็งมาก อย่างเช่นเพชรเนี่ยเพชรมี มาตราโมอยู่ที่10แปลว่าแข็งมากที่สุดนะครับ เพชรนะครับสำหรับเพชรแต่อันที่อยากให้นักเรียนจำแล้วก็ ทราบไว้อันที่ควรจะจำนะครับก็คือเล็บมือใช่ไหม เพราะเราเอาเล็บไปขูดกับแร่ ในกิจกรรมที่เราทำเราก็ควรทราบว่ามันจะมีความแข็งเท่ากับเท่าไหร่เล็บมีความแข็งอยู่ที่ 2.5 เหรียญ มีความแข็ง 3.5 และตะปู มีความแข็ง 5.5 สมมุติว่า เราเอาเล็บ ไปขูดแร่อะไรไม่รู้สักอย่างแล้วมัน เกิดรอย เฮ้ยขอโทษเอาเล็บไปขูดกับแร่อะไรสักอย่าง แล้วมันไม่เกิดรอยแสดงว่า ไอ้แร่ตัวนั้นอ่ะมันจะต้องแข็งกว่าเล็บก็คือแข็งกว่า 2.5 แต่ถ้าอันนั้นเอาเหรียญขูดแล้วเอาเหรียญขูดแล้วแร่เป็นรอยแปลว่าแร่ตัวนั้นอ่ะ ความแข็งมันต้องน้อยกว่า 3.5 แปลว่าแร่ตัวนั้นเราก็สรุปคร่าวๆได้ว่าความแข็งของมันจะอยู่ที่ 2.5 ถึง 3.5 นั่นเอง เนาะอันนี้ก็คือการใช้มาตราโมแล้วก็ใช้วัสดุบางประการที่เราทราบความแข็งเอาไปตรวจสอบ ความแข็งของแร่ที่เราไม่รู้นะครับออก5ข้อนะครับประเด็นนี้ หัวข้อต่อไปหัวข้อที่4สมบัติบางประการของแร่อีกเป็นเรื่องของความถ่วงจำเพาะ ความถ่วงจำเพาะและระบบผลึก อันแรกความถ่วงจำเพาะ ความถ่วงจำเพาะให้ไปดูที่โลครับหรือว่าความหนาแน่นของ แร่ตัวนั้นๆนะครับ โลมาก ถ้าโลมาก ความถ่วงจำเพาะมาก อีกอันนึงถ้าแร่2ชนิดโลเท่ากัน มีโอกาส เป็นแร่ชนิดเดียวกัน ใช้คำว่ามีโอกาสนะครับถ้า โลเท่ากันก็มีโอกาสเป็นแร่ชนิดเดียวกันเพราะว่าแร่ชนิดเดียวกันจะมีโลเท่ากัน และจะมีความถ่วงจำเพาะเท่ากันเสมอ อันต่อไประบบผลึกระบบผลึกอันนี้ไม่ได้พูดถึงมากเนาะ นักเรียนลองไปดูนะครับว่ามีระบบผลึกอะไรหน้าตาแบบไหนบ้างอยู่ที่หน้า16 17ระบบ3แกนเท่าอะไรพวกนั้นนะ ลองไปดูรูปดูนะครับ ว่าระบบผลึกนี้หน้าตาเป็นแบบไหนเป็นพีระมิดไหมเป็นทรงแปดเหลี่ยมไหมนะครับ ลองไปดูเนาะ ต่อไปประเด็นที่ 5ประเด็นที่5ชนิดแร่และการใช้ประโยชน์จากทรัพยากรแร่ให้นักเรียนไปดูกิจกรรมที่ 5.3 หน้า 19 ที่มันจะมีตารางมาให้ มันจะมีตารางมาให้แบบนี้ เสร็จแล้วก็ให้นักเรียนวิเคราะห์ว่า จากตารางเนี่ยเอาอันไหนไป ทำเลน เอาอันไหนไปทำเป็น ลวด ตัว นำนะครับ แล้วก็อยากให้ไปดูอีกครับว่าแร่แต่ละชนิดนะครับ ควอตซ์หินปูนอะไรพวกนั้นน่ะเขาเอาไปใช้ทำอะไร ก็คือการใช้ประโยชน์ จากแร่ นะครับ เนาะหัวข้อที่ 5 ประเด็นประมาณนี้ ต่อไปหัวข้อที่ 6 ความหมายของหินและการเกิดหินอัคนี หินอัคนี หัวข้อนี้กับหัวข้อนี้ครูจะพูดรวมๆกันเลยนะหินอัคนีมี2ประเภทครับ หินอัคนีก็เกิดจากอัคนีนั่นแหละ มีอยู่2ประเภทประเภทแรกก็คือ แมกมาไปเย็นใต้ผิวโลก อันนี้คือแมกมา นะครับเย็นตัว ใต้ ผิวโลก เรียกว่า หินอัคนี แทรกซ้อน และผลึก มันจะมีขนาดใหญ่ ถามว่าทำไมมีขนาดใหญ่ก็เพราะว่าข้างล่างมันร้อน เวลามันเย็นตัวมันจะค่อยๆเย็นทำให้ผลึกมันมีขนาดใหญ่เรียกว่าหินอัคนีแทรกซ้อน ส่วนอีกอันนึงมันปะทุมาแล้วเหมือนน้ำพุ เนี่ยมันปะทุมาแล้วแล้วมันมาเย็นที่ผิวโลก เราจะเรียกว่าหิน อัคนี พุ นะครับ เย็นเฮ้ยมันต้องบอกว่าลาวา อันเมื่อกี้เรียกว่าแมกมาพอมันปะทุมาแล้วจะเปลี่ยนจากแมกมาเป็นลาวาเย็น บน ผิว โลกนะครับเรียกว่าหินอัคนีพุ ผลึกก็จะเป็นผลึกขนาดเล็ก คือเนื้อมันจะละเอียดอะ ละเอียดกว่าอีกอันนึง นะครับอันนี้คือหินอัคนีพุ เนาะสองประเด็นนี้รวบไว้ด้วยกันนะครับ การเกิดหินอัคนีความหมายหินแล้วก็การจำแนกหินนะครับ ต่อไปหัวข้อที่8การเกิดหินตะกอนหินตะกอนก็เกิดจากการสะสมกันของตะกอนนะครับแบ่งเป็น2ประเภทมีคำใกล้ๆกันนะนักเรียนสังเกตคำให้ดีๆนะประเภทที่1ของหินตะกอน ก็คือหินตะกอนเนื้อประสม หินตะกอนเนื้อผสมมีลักษณะเด่นๆก็คือไอเนื้อของตะกอนอ่ะมันจะมีการเชื่อมประสาน คล้ายๆกับเอาทรายแล้วก็เทกาวลงไปเนาะ มันจะมีการเชื่อมประสาน หินตะกอนเนื้อผสมมีการเชื่อมประสานฟังดูอาจจะงงๆนะต่อไปอันต่อไปเป็นหินตะกอน อันที่สอง ชื่อว่าหินตะกอนเนื้อประสานเห็นไหมมันอาจจะสับสนนะ หินตะกอนเนื้อประสาน เกิดจากปฏิกิริยาเคมีครับตกผลึก ตกตะกอนอะไรพวกนั้นแหละเรียกว่าหินตะกอนเนื้อประสาน เกิดจากปฏิกิริยา เคมี หรือบางทีเขาอาจจะเรียกหินประเภทนี้ว่าหินตะกอนเคมี โอเคเนาะ ข้อที่8นะครับต่อไป การจำแนกหินตะกอน ในประเด็นนี้เขาก็จะให้นักเรียนเรียงลำดับขนาดของตะกอน อันเล็กไปใหญ่ใหญ่ไปเล็กอะไรประมาณนั้นแหละ หินทรายหินอะไรพวกนั้นอะอะไรใหญ่กว่ากันกรวดทรายเนาะ ต่อไป <coughs> อันที่10การเกิดหินแปรหินแปรก็เกิดจากการแปรสภาพครับ แปรสภาพของหินอื่น กลายมาเป็นหินแปรหินแปรแบ่งได้2ประเภทใหญ่ๆก็คือ1มีริ้วขนาน กับ2ไม่มี ริ้วขนาน นะครับสำหรับหินแปรเนาะ หัวข้อต่อไปหัวข้อที่11การใช้ประโยชน์จากทรัพยากรหิน ก็ให้นักเรียนไปดูกิจกรรมที่เราทำนะครับ กิจกรรมที่ 5.9 แล้วไปดูว่าหินอันไหนเอามาทำพื้นทางเดิน หินอันไหนเอามาทำพื้นห้องครัว ที่ครูมีรูปบ้านนะแล้วให้นักเรียนชี้ออกมาว่า อันนี้จะเป็นหินชนิดไหน เพราะอะไรนะ อันไหน จะเอามาทำเป็นผนังบ้าน เนาะหินแกรนิตหินทรายหิน อะไรอะ หินชนวนอะไรพวกนั้นอะอันไหนเอามาทำอะไรนะครับ ลองไปดูมานะครับ ต่อไป อันที่12ปิโตรเลียม ปิโตรเลียมไปดูอันแรกความหมายของมัน มันเกิดจากซาก สิ่งมีชีวิต เล็กๆ ใต้ทะเล ย้ำว่าใต้ทะเลนะครับ เกิดจากสิ่งมีชีวิตเล็กๆ ใต้ทะเลตายแล้วก็ทับถมกันเป็นซากนะครับ พอเป็นซากปุ๊บ มันก็จะมีซากใหม่พัดเข้ามาถมกันไปเรื่อยเราจะเรียกว่าตะกอน นะครับ ตะกอนมันก็ทับกัน แล้วก็จม ลงไปเรื่อยๆ ทับจม ทับจม ทับจมไปเรื่อยๆ เป็นร้อยๆปี พันๆปีนะครับ แล้วก็ ขั้นตอนต่อไปมันก็จะกลายไปเป็น สิ่งที่เรียกว่าเคอ โร เจน ไม่ใช่คอลลาเจนนะ เคอโรเจน เคอโรเจนตัวนี้จะอยู่ในหิน ต้นกำเนิด เสร็จแล้วพอเป็นเคอโรเจน มันจะค่อยๆแทรกซึมขึ้นมา แล้วไปอยู่ที่หินกักเก็บนะครับ ตามร่องของหินกักเก็บ หินกักเก็บ จะถูกปิดกั้น นะปิดกั้นบริเวณข้างบนด้วยหิน ด้วยชั้นหิน เราจะเรียกชั้นนั้นว่าหินปิด หินปิดกั้นนั่นเองอ่ะเหรอ ประมาณนี้เนาะภาพรวมนะครับ ลองกลับไปดูก็ได้ว่าที่เราเรียนมาไอ้ลักษณะของพวกนั้นอ่ะ กิจกรรมที่เขาทำเนาะต้มอะไรนะ ต้มเนยให้มันละลายแทรกไปตามทรายขึ้นไปติดชั้นดินน้ำมันไว้อันนั้นแหละ <coughs> ลักษณะของการเกิดปิโตรเลียมเนาะหัวข้อที่13ปิโตรเลียมนะครับแหล่งกักเก็บและการสำรวจ เอาการสำรวจก่อนง่ายดีการสำรวจให้ไปดูว่าขั้นตอน1 2 3 4การสำรวจทางฟิสิกส์การสำรวจทางธรณีการประเมินสภาพเบื้องต้นอะไรพวกนั้นแหละ ขั้นตอนไหนมาก่อนขั้นตอนไหนมาหลังเนาะแล้วก็อีกอันให้ไปดูแท่น ไม่ใช่แท่นดิหอกลั่น ใช่ไหมมันจะมีชั้น1 2 3 4 5 6 7น่ะให้ไปดูว่าแต่ละชั้น มีอะไร หรือว่ากักเก็บอะไรไว้อยู่นะครับ ลองไปดูนะครับ โอเคเนาะ ต่อไปหัวข้อที่ 14 ปิโตรเลียมนะครับ แหล่งปิโตรเลียมในประเทศไทยและการใช้ประโยชน์ ก็ไปดูว่า แหล่งปิโตรเลียมใหญ่ๆในประเทศไทยอยู่ที่แหล่งไหน นะครับ อยู่ที่แหล่งไหน อยู่ที่ภาคไหน จังหวัดไหนเยอะๆ และเขาเอาปิโตรเลียมไปใช้ประโยชน์อะไร จริงๆการใช้ประโยชน์ปิโตรเลียมก็อยู่ในหอกลั่นนี่แหละ ว่าแต่ละชั้น มันมีประโยชน์อะไรเขาไปทำอะไรเนาะ ยางมะตอย น้ำมันดีเซล น้ำมันก๊าซ น้ำมันเครื่องบินอะไรพวกนั้นแหละ ต่อไปหัวข้อที่ 15เป็นหัวข้อปิโตรเลียมเหมือนกัน แต่แยกย่อยออกมาเป็นถ่านหินนะครับ ถ่านหิน ความหมายของถ่านหิน มันจะคล้ายกับปิโตรเลียมมากๆ แต่ถ่านหิน กระบวนการหลายๆอย่างคล้าย ปิโตรเลียม แต่ ถ่าน หิน ปิโตรเลียมมันเกิดจากซากพืชใต้ทะเลเนาะ แต่ถ่านหินเกิดจาก ไม่ใช่ซากพืชสิ อันเมื่อกี้ปิโตรเลียมเกิดจากซากสัตว์เล็กๆใต้ทะเล แต่ถ่านหินเกิดจากซากพืช เรียกว่าพีท เนี่ย ซากพืชที่เรียกว่าพีทนะครับ จะทำให้เกิดถ่านหินได้ ต่อไป การสำรวจถ่านหินก็เหมือนกัน ไปดูว่าขั้นตอนมันคล้ายๆการสำรวจปิโตรเลียมนั่นแหละ ดูว่า 1 2 3 4 ทำอะไรนะครับ แหล่ง ถ่านหินในประเทศไทยก็มีอยู่หลายแหล่งมาก ให้ลองไปดูนะครับ แต่ที่ใกล้เราที่สุด อยู่ที่จังหวัดลำปางนะครับ ถ่านหินเหมืองแม่เมาะอะไรพวกนั้นน่ะ ที่จังหวัดลำปางใกล้เราที่สุดและใหญ่สุด ในประเทศ อีกประเด็นหนึ่งนะครับ ในหัวข้อที่ 16 อยากให้ไปดูก็คือคุณภาพ ของถ่านหิน ให้ไปดูที่หน้า 61 มันก็จะไล่มาเลยว่า คุณภาพของถ่านหินลิกไนท์ คุณภาพลำดับที่เท่าไหร่ ยิปซัมอะไรพวกเนี้ยคุณภาพลำดับที่เท่าไหร่ และเขาใช้ไว้ทำอะไรเนาะไปดูคุณภาพของถ่านหินหน้าที่ 61 นะครับ ส่วนข้อที่ 17 การใช้ประโยชน์จากทรัพยากรทาง ธรณีอันนี้ให้ไปดูกิจกรรมที่เราทำเลย ครูจำหน้าไม่ได้แล้วว่าอยู่หน้าที่เท่าไหร่ เป็นกิจกรรมที่ครูยกตัวอย่างหินเหมืองหินบะซ้อ เหมืองหิน ที่จังหวัดบุรีรัมย์ ไปดูนะครับกิจกรรมนี้ว่าการใช้ประโยชน์จากทรัพยากรทางธรณีมันจะต้องมีขั้นตอนอะไรบ้างนะครับ มันถึงจะถูกต้องนะครับนักเรียน ต่อไปหัวข้อที่ 1ของข้อเขียนนะครับ ข้อเขียนมีอยู่3ข้อ ข้อแรกความแข็ง เขาจะมี แร่ A B C D A B C D มาให้ และจะบอกคุณสมบัติบางอย่าง ว่าอันนี้ขูดติด อันนี้ขูดไม่ติด มีเลขโมเท่าไหร่ มีเลข อันนี้เท่าไหร่ แล้วให้นักเรียนมาเรียงลำดับความแข็งนะครับ ให้นักเรียน ดูตัวนี้ สมมุติว่า A กับ B ขูดกัน พอขูดกันเสร็จปุ๊บ B เป็นรอย A ไม่เป็นรอย ก็แปลว่า A แข็งกว่านะครับ อะไรประมาณนี้ เนาะ ทดสอบความแข็งโดยการเอามาขูดกัน เสร็จแล้วเรียงลำดับนะครับ อันไหนเป็นรอย แสดงว่าแข็งน้อย ต่อไป ก็จะมีแร่มาให้อีก และให้เรียงลำดับความถ่วงจำเพาะ ความถ่วงจำเพาะให้เราไปดูที่โลหรือว่าความหนาแน่นของมันครับ ถ้าโลมันมาก แสดงว่า มันมีความถ่วง จำเพาะ มาก แล้วเราจะรู้ได้ไงว่าโลมากโลน้อย โลหรือว่าความหนาแน่นเท่ากับมวล ส่วนปริมาตรครับ วงเล็บให้ว่ามวล ส่วนปริมาตร ต่อไปอันสุดท้ายนะครับ อันสุดท้าย ปิโตรเลียมให้เรียงลำดับ <coughs> เขาก็จะมีหอกลั่นมาให้ หอกันให้หลายๆชั้น ก็จะมีหมายเลขติดครับ 1 2 3 4 5 แล้วก็จะมีคำให้ครับ น้ำมันดีเซล น้ำมันก๊าซ น้ำมันเครื่องบิน ยางมะตอย อะไรพวกนี้ ให้นักเรียนเลือกคำมาเติมครับว่าแต่ละอันอยู่ชั้นไหน ถ้าทำอันนี้ได้ก็ทำข้อข้างบนได้ ถ้าทำข้อข้างบนได้ก็ทำอันนี้ได้นะครับ นักเรียน อันนี้คือข้อสอบกลางภาคทั้งหมดเนาะที่เราจะใช้ในการสอบกลางภาคในครั้งนี้ คลิปวิดีโอนี้เดี๋ยวครูจะอัปโหลดให้ใน Classroom และคลิปวิดีโอนี้ครูจะอัพไปพร้อมกับไฟล์ PDF ที่ครูเขียนอันนี้นะ ให้นักเรียนไปด้วยนะครับ ใครติดปัญหาตรงไหนสงสัยตรงไหน สามารถทักมาถามครูหรือว่าถามผ่านครู MS ก็ได้ และงานนะครับให้นักเรียนเคลียร์ส่งก่อน ที่จะสอบปลายภาคเสร็จ เพราะว่าหลังสอบปลายภาคครูจะต้องส่งคะแนนของนักเรียนแล้ว นะครับ ส่งงานได้เต็ม ตรงเวลาถูกต้องก็ได้เกรด4ไม่ส่งเลยก็ได้เกรด0นะครับ มีแค่นั้นแหละเลือกเอาเนาะว่าจะ4หรือ0เราไม่จำเป็นต้องใช้คะแนนวิชานี้แล้ว หรือว่าทุกวิชาในเทอมนี้แล้วก็จริงแต่ถ้ามันติดศูนย์มันก็เป็นปัญหาสำหรับเรานะครับ พยายามตามงานด้วยเนาะเทอมสุดท้ายแล้วนะครับ มีปัญหาอะไรก็ทักมาถามครูนะครับ วันนี้เอาไว้แค่นี้แหละ สวัสดีครับ